นิวคาสเซิลหวั่นกอร์ดอนฟุ้งซ่านซบลิเวอร์พูล4เหตุผลหงส์ตลาดยังเงียบ มูอยากได้นูนเยสสรุปข่าวลิเวอร์พูล 2 กรกฎาคมกับโคตรแอ็คครับ สวัสดีครับ เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เรื่องราวของกอร์ดอนวันนี้ยังมีอัปเดตกันจากสายข่าวของฝั่งนิวคาสเซิลเอง เขาบอกว่าเขาหวั่นกอร์ดอนหัวหมุนหัวปั่น ฟุ้งซ่านถึงหงส์แดงลิเวอร์พูลของเรานะฮะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแบบละเอียดรวมไปถึงเรื่องข่าวอื่นๆด้วยกดไลค์กดแชร์ครับ ก่อนอื่นนะฮะก็ต้องบอกประชาสัมพันธ์ถึงเสื้อช่องโคตรแอ็คนะครับ อีกแค่ 4 วันนะฮะ เปิดพรีออเดอร์รอบทิ้งทวนรอบเก็บตกสุดท้ายนะครับ ถึงวันที่ 5 กรกฎาคมนี้นะฮะ ก็คือ 4 วันสุดท้าย 2 3 4 5 นะครับ 5 กรกฎาคมเท่านั้นนะ 690 บาทนะครับ เสื้อ oversize รุ่นอำลาเจอเก้นคล็อปนะครับ 690 บาทรวมส่งนะ ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ อันนี้ลูกค้าที่ซื้อไปครับ ก็มีรีวิวให้ดูกันนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วย ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ สแกน QR code ด้านล่างนี้นะฮะ สแกน QR code ที่เห็นในภาพนี้ก็ได้แคปภาพไว้นะครับ หรือลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อในเมลแบบนี้ได้เช่นกันนะครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะ มาเริ่มต้นข่าวลิเวอร์พูลกันเลยดีกว่านะครับ ข่าวแรกเนี่ยเอาในศึกยูโรก่อนนะครับ รอบ 16 ทีมสุดท้ายเมื่อคืนนี้มี 2 คู่นะครับ โปรตุเกสนะครับแหมในเวลาเสมอครับกับสโลเวเนีย โชต้าลงเล่นเป็นตัวสำรองนาที 60 กว่าด้วย ก็ยังลงมาก็ยังยิงกันไม่ได้ 0-0 ครับ จนไปต่อเวลานู่นเลย แล้วก็ไปถึงยิงจุดโทษครับ โปรตุเกสชนะยิงจุดโทษ 3-0 โอ้โห สโลเวเนียยิงไม่เข้าสักลูก คุณพระนะฮะ ก็เป็นโปรตุเกสยังเข้ารอบต่อไปนะครับ รอบ 8 ทีม ส่วนฝรั่งเศสครับ เจอกับเบลเยียมเนี่ย ฝรั่งเศสได้ประตูชัยจากการทำเข้าประตูตัวเองนะครับ ของแยนแฟร์ตองเก้นนะครับ ของฝั่งเบลเยียม ก็ฝรั่งเศสยังมีดวงครับ ได้อีก 1-0 จากลูกทำเข้าประตูตัวเองของคู่ต่อสู้นะ ก็เข้ารอบเช่นกันสำหรับฝรั่งเศสนะครับ ก็ ส่วนโคปาอเมริกานะครับ โคปาอเมริกาก็จะมีทางด้านอุรุกวัยนะของดาร์วินนูนเยสเมื่อเช้านี้ลงด้วยครับ แต่ว่าไม่ยิงฮะ นูนเยสไม่ยิงแต่อุรุกวัยก็ชนะได้ 1-0 ส่วนอีกคู่นึงเนี่ยปานามาชนะโบลิเวีย 3-1 ผลก็คืออุรุกวัยพอชนะ 3 นัดรวดเนี่ยก็ 9 แต้มเต็มสบายๆแบบเข้าอยู่แล้ว 2 นัดก็เข้าอยู่แล้วแต่ไอชนะรวด 3 นัดเนี่ยมันก็การันตีที่ 1 ไง ปานามาชนะได้เนี่ยปานามาจบที่ 2 ข้อดีก็คือสหรัฐอเมริกาตกรอบครับ สหรัฐอเมริกา จบอันดับ 3 มี 3 แต้ม ข้อดีคืออะไร มันดีสำหรับลิเวอร์พูลครับ เพราะว่าก่อนในนี้เราต้องลุ้นกันว่าเฮ้ย เราจะ pre-season กันแล้วเนี่ย เราจะมีโค้ชผู้รักษาประตูชุดใหญ่มาอยู่กับทีมเราบ้างหรือเปล่า ทำไมเราต้องพูดแบบนี้ เพราะว่าอันหนึ่งเลยนะครับ โค้ชคนใหม่เนี่ย ฟาเบียนออตเตอร์เนี่ยฟาเบียนออตเตอร์เนี่ยเขา ยังรับ job กับทีมชาติสหรัฐอเมริกาอยู่ นั่นแปลว่าเขาอยู่ในศึกโคปาอเมริกาเล่นอยู่เนี่ย แต่พอตกรอบมาแล้ว อันนี้ก็เป็นข่าวดีว่าเดี๋ยวเขาก็คงบินมาร่วมทีม pre-season กับเราได้เลย โดยที่ไม่ต้องรอ เพราะว่าถ้าเข้ารอบลึกต่อไปมันก็ยังยื้อต่อไปไง นึกภาพออกใช่ไหมครับ ส่วนอีกคนนึงก็คือ โค้ชคู่บุญของอลิซงเบเกอร์ครับ นะ ชื่ออะไรนะ ผมก็ลืมอีกแล้ว ทัฟเฟเรลทำไมสมองผมมันถึงเบลอร์แบบนี้นะทัฟเฟเรลเนี่ยเขาก็จะ ยังอยู่กับบราซิลเพราะบราซิลน่าจะเข้ารอบละ จนกว่าบราซิลจะตกรอบเดี๋ยวก็มาถ้าตกรอบปุ๊บก็มาสู่ลิเวอร์พูลเขาบอกว่าในกรณีที่ถ้าเกิดว่าไม่พอใช้จริงๆเนี่ยสื่อบอกว่าคงจะต้องไปดึงผู้รักษาประตู Academy โค้ชผู้รักษาประตูจาก Academy มาช่วยงานก่อนในช่วงวันแรกๆหรือสัปดาห์แรกๆก็ผมเดาว่าคงต้องมีดึงโค้ชผู้รักษาประตู Academy มาช่วยงานก่อนแหละครับในช่วงที่โค้ชชุดใหญ่เรายังไม่มากันพร้อมแบบนี้นะ ให้เข้าใจตรงกันแบบนี้นะฮะ ส่วนโปรแกรมค่ำคืนนี้นะครับโรมาเนียเจอกับเนเธอร์แลนด์ของเฟอร์กิลฟานไดนะฮะแล้วก็ออสเตรียนะครับเจอกับตุรกีนะก็จะเป็น2คู่สุดท้ายของรอบ16ทีมก็จะได้ทีมที่เข้าสู่รอบ8ทีมครบนะครับแล้วก็เช้าวันพุธครับ เช้าของวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีคอสตาริกาปารากวัยแล้วก็บราซิลครับเจอกับโคลอมเบียนะอาลีซงเจอกับดีอาร์ตครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะพักกันนะฮะจนนู่นเลยครับ โคปามาเตะรอบ8ทีมในวันศุกร์เลยนู่นวันที่5กรกฎาคมนะแล้วก็ เช่นเดียวกันยูโรก็เตะวันที่5กรกฎาคมก็เดี๋ยวจะเว้น ไปเตะรอบ8ทีมวันที่5เหมือนกันอ่ะก็ประมาณนี้นะครับนี่มี ทีนี้อันนี้ผมนำมาเสริมจากเมื่อวานที่ผมให้ข้อมูลไปแล้วว่า pre-season คาดว่าน่าจะเริ่มภายในสัปดาห์นี้แล้วก็ใครจะมาบ้างในรายงานตัวเซตแรกผม รายงานให้เพื่อนๆฟังไปแล้วข่าวเมื่อวานนะครับไปย้อนดูได้นะครับข่าวของวันที่1กรกฎาคมแต่ส่วนวันนี้ที่ผมเพิ่มเติมก็คือมันมีอีกหนึ่งหลักฐานว่าเป็นไปได้ว่า pre-season อาจจะเป็นสัปดาห์นี้แหละอาจจะนะเพราะว่า นี่ฮะ มันมีไลฟ์สดที่ปักหมุดไว้แล้วเป็นอีเวนท์ที่ปักหมุดไว้แล้วใน YouTube ของ Liverpool FC เห็นไหมครับเป็น แถลงข่าว Press Conference ครั้งแรกของ Arne Slot คือต้องทำความเข้าใจว่าไอ้ที่เราได้เห็นบทสัมภาษณ์ของสล็อตไปน่ะอันนั้นมันเป็นการสัมภาษณ์กับ เว็บทางการเราเองสัมภาษณ์กับพิธีกรเว็บทางการเราเองแต่ว่าไอ้สัมภาษณ์แบบมีนักข่าวเข้าไปถามเนี่ยจะเป็นครั้งแรก อีเวนต์นี้มันถูกตั้งไว้ครับวันที่5กรกฎาคมเหมือนกันก็คือวันศุกร์นี้เหมือนกันเลยโอ้โหหลายๆอย่างจะเกิดขึ้นในวันศุกร์นี้นะฮะเห็นไหม วันศุกร์นี้5 โมงเย็นบ้านเราจะมี press conference มีนักข่าวมานั่งสัมภาษณ์อาร์เนอร์สล็อตครั้งแรกผมว่าภายในสัปดาห์นี้อาจจะมีการ pre-season จริงๆนะครับก็เดี๋ยวรอดูนะฮะรอดูเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตผมไม่พลาดที่จะนำมาอัปเดตเพื่อนๆอยู่แล้ว มาดูกันที่เรื่องราวของกอร์ดอนครับเริ่มต้นกันเลยนะครับเรื่องราวของแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะที่จะเข้าเรื่องกอร์ดอนแล้วก็ตลาดซื้อขายผมขออนุญาตนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับนี่เลยครับเครื่องเล็มขนไข่ทิมเมอร์ by ไข่กูมิ่งนั่นเองนะครับนวัตกรรมใหม่สำหรับคนที่ต้องการที่จะหาเครื่องเล็มขนบริเวณน้องชายอ่อนโยนต่อจุดซ่อนเร้นหรือใช้ได้กับทุกส่วนของร่างกายที่มีขนนั่นแหละนะวันนี้ราคาพิเศษครับ 1,590 บาท 1,590 บาท รีบไปสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ ช่องทางเข้าไปสั่งซื้อให้ในพวกแอป Shopee นะครับของทางไข่ทีมเมอร์ by ไข่กุมมิ่งนะครับผู้สนับสนุนใจดีช่องโคตรแอ็คนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ มา เรื่องราวของแอนโทนีกอร์ดอนวันนี้เรามาดูในมุมของสายข่าวนิวคาสเซิลกันบ้าง เมื่อวานนี้ผมเอาสรุปจากโรมาโน่ใช่ไหมวันนี้มาดูสายนิวคาสเซิลว่าฝั่งนิวคาสเซิลเขามีข้อมูลฝั่งเขาอย่างไรบ้าง และมีส่วนที่ต่างจากที่โรมาโน่พูดหรือสายหงส์สายลิเวอร์พูลเราที่พูดกันก่อนหน้านี้บ้าง คนที่รายงานเรื่องนี้เป็นลุคเอ็ดเวิร์ดนะครับลุคเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเป็นสายข่าวของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดของเว็บไซต์เทเลกราฟสื่อดังของอังกฤษ ก็เป็นระดับ tier หนึ่งเหมือนกันถ้าเป็นข่าวของนิวคาสเซิลนะเขาบอกว่าตอนนี้นิวคาสเซิลนะแอบหวั่นว่าแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ย จะหัวปั่นป่วนคิดฟุ้งซ่านนะครับเขาใช้คำว่า head turned head turned ก็แปลเป็นไทยแหละก็คือคิดฟุ้งซ่านนะครับเนี่ยตามพาดหัวแล้วคือเหมือนหวั่นว่าหลังจากที่ลิเวอร์พูลเข้ามาคุยกับนิวคาสเซิลเมื่อก่อนตอนเนี่ยก่อนที่จะจบปลายเดือนเนี่ยปลายเดือนมิถุนาที่ผ่านมาเนี่ย หวั่นว่าจะทำให้กอร์ดอนอะ ฟุ้งซ่านเสียสมาธินะฮะเพราะว่าเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยคือ การที่ลิเวอร์พูลเข้ามาเปิดโอกาสแบบนี้เหมือนเข้ามาคุยด้วยอะตัวกอร์ดอนมันคิดไปไกลเลยมันคือเขาบอกว่ามันคือ his dream his dream ก็คือแบบ his dream move อ่ะเป็นการย้ายในฝันของเขา his boyhood club his boyhood club ก็คือสโมสรวัยเด็กสโมสรวัยเด็กของเขาอะไรแบบนี้อย่างที่ผมบอกว่าเขาเป็นแฟนบอล ลิเวอร์พูลซึ่งจากการยืนยันของลุคเอ็ดเวิร์ดเป็นการ confirm ได้ว่าเจ้าตัว คิดฟุ้งซ่านระดับหนึ่งเหมือนกันนะไอตอนที่ลิเวอร์พูลเข้าไปคุยแล้วก็ ลิเวอร์พูลคือสโมสรในฝันของนักเตะจริงๆนะครับเพราะว่าสายนิวคาสเซิลก็ตรงกันแบบนี้ ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าตอนที่เข้ามาคุยกันตัวนักเตะเนี่ยแบบมีความรู้สึกแบบเนี่ยเขาใช้คำว่า extreme keen on the move แบบเหมือนโอ้โหกระตือรือร้นอะถ้าเกิดดีลมันลุล่วงนะผมอยากไปลิเวอร์พูลเลยอะไรแบบนี้แต่สุดท้ายดีลก็ล่มครับการเจรจามันไม่บรรลุผลมันไม่สามารถตกลงกันได้ก็ล่มไปแล้วก็นิวคาสเซิลก็หาทางออกเรื่องอื่นแล้วอ่ะเขาบอกสาเหตุที่นิวคาสเซิลกลัวว่ากอร์ดอนฟุ้งซ่านเพราะอะไรครับเพราะย้อนกลับไปครับ2023มกราคม2023นะปีครึ่งที่แล้วตอนนั้นเนี่ย เขาย้ายจากเอเวอร์ตันมาอยู่กับนิวคาสเซิลใช่ไหมครับค่าตัว45ล้านปอนด์เนี่ย เจ้าตัว ไม่ไปซ้อมกับเอเวอร์ตันเพื่อกดดันให้เอเวอร์ตันขายตัวเขาให้กับนิวคาสเซิล ซึ่งนิวคาสเซิลก็กลัวจะเกิดหนังซ้ำรอยก็คือเดี๋ยว pre-season summer นี้นักเตะไม่มารายงานตัวประท้วงเพื่อขอย้ายไปลิเวอร์พูลกลัวว่าจะเกิดแบบนั้นกลัวแอบกลัวเหตุเกิดซ้ำรอยเพราะว่าแอนโทนีกอร์ดอนเคยทำแบบนี้กับเอเวอร์ตันมาแล้วตอนที่อยากย้ายไปนิวคาสเซิลนะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับณตอนนี้ จุดยืนทางฝั่งนิวคาสเซิลคือเชื่อว่าดีลนี้คงไม่มีทางเกิดขึ้นแล้วระหว่างลิเวอร์พูลกับกอร์ดอนนะครับเพราะฝั่งนิวคาสเซิลยังสงสัยในความจริงจังฝั่งลิเวอร์พูลเพราะในการพูดคุยกันครับลิเวอร์พูลพยายามจะเอาแต่ต่อรองราคาเขาบอกเลย bargain นะครับก็คือการต่อรองราคานะครับแล้วก็ เขาบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ย คือเหมือนกับลิเวอร์พูลพยายามจะเล่นแง่ในการต่อรองราคาเพราะมองว่านิวคาสเซิลตอนก่อนจะปลายเดือนเนี่ย ต้องแก้กฎบัญชี PSR ทำให้แบบลิเวอร์พูลเชื่อว่าแบบเอ้ยกูอยู่เหนือกว่าอะไรแบบนี้ก็ ราคาก็พยายามยื่นให้ต่ำๆไว้แต่นิวคาสเซิลน่ะเขาตั้งไว้สูงอยู่แล้วกอร์ดอนน่ะแต่แบบมันก็ตกลงกันไม่ได้นะฮะ สุดท้ายนิวคาสเซิลก็รู้สึกว่าตอนนี้แก้ด้วยทางอื่นแล้วก็ไม่อยากเสียกอร์ดอนแล้ว ในการพูดคุยตอนนั้นเนี่ยมันมีสิ่งที่เปิดเผยเพิ่มเติมแล้วผมอยากจะบอกว่าอันนี้เป็นข้อมูลที่สวนทางมากๆกับสายลิเวอร์พูลครับเพื่อนๆนะฮะอ่ะเพื่อนๆดูนะ เขาบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยก่อนที่จะถึงสิ้นเดือนที่แล้วเนี่ย นิวคาสเซิลต้องการเงินประมาณ60ล้านเพื่อให้รอด PSR ในรอบปีล่าสุด และอย่างที่เราทราบกันเนาะสุดท้ายเขาไปรอดเพราะว่าพวกเขาขายยันคูบ้ามินเท33ล้านแล้วก็ขายเอเรียตแอนเดอร์สันให้กับฟอเรสต์อีก35ล้าน เป็นดีลที่บวกกับทางฟอเรสต์ส่งผู้รักษาประตูคืนส่งผู้รักษาประตูขายให้กับทางนิวคาสเซิลด้วยเนี่ยมันเป็นดีลที่ ดีลกันแบบนี้ ก็เลยรอดขาย2ตัวมันเกิน60ล้านก็รอดไปแล้วแต่ไอตอนก่อนที่ยังขายไม่ได้เนี่ยนะเขาบอกว่าในการพูดคุยเขาบอกลิเวอร์พูลเหมือนพยายามจะใส่โจโกเมสหรือเขาใช้ว่าโจโกเมสออจาเรลควันซ่า ความหมายเปลี่ยนเลยนะครับเพื่อนๆท่อนนี้ความหมายมันเปลี่ยนยังไงนะฮะเพื่อนๆนึกภาพตามนะมันเปลี่ยนสิ เพราะเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเป็นฝั่งเสนอเองว่าเอางี้ไหม เอาเงิน บวกโกเมสหรือบวกควันซ่าไหม นี่มันแบบความหมายเปลี่ยนเลยเพราะว่าเราลองมาดูครับเว็บไซต์เดียวกันเลยเทเลกราฟแต่รายงานโดยคริสบัตคอมซึ่งเป็นสายลิเวอร์พูลบอกว่าลิเวอร์พูลปฏิเสธในการเซ็น กอร์ดอนเพราะว่า ไม่ชอบที่นิวคาสเซิลมาเรียกร้องขอจาเรลควันซ่าเห็นไหมครับ หนังคนละม้วนเลยฝั่งลิเวอร์พูลเราบอกว่านิวคาสเซิลน่ะจะมาเอาควันซ่าเราเลยไม่เอาแต่ฝั่งนิวคาสเซิลบอกเราอ่ะไปเสนอให้ เพื่อนๆเชื่อฝั่งไหนครับ แต่ก็ไม่รู้ล่ะผมเชื่อฝั่งลิเวอร์พูลอ่ะ ฝั่งใครมันก็ต้องเอาดีเข้าฝั่งตัวเองใช่ปะล่ะแต่ขอเบื้องต้นแล้วกันนะผมเคารพในฝั่งลิเวอร์พูลของผมเพราะทุกเจ้าก็รายงานตรงกัน ว่ามันมีการแบบนิวคาสเซิลเรียกร้องควันซ่าจริงๆแหมแต่นิวคาสเซิลพยายามจะแบบใส่ร้ายเรานะว่าแบบ เนี่ยว่าเฮ้ยยื่นเงินบวกกับ ให้เลือกระหว่างโกเมสกับควันซ่าไปอีกคนอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่น่าใช่อยู่แล้วเราดูก็รู้นะฮะว่าลิเวอร์พูลเราไม่อยากปล่อยควันซ่าให้อยู่แล้วอ่ะ ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวมาดูมุมฝั่งของอีกทีนึงนะฮะผมขออนุญาตพูดตรงนี้ให้ครบก่อนพูดไอ้เรื่องของการขายอะไรตรงนั้นก็จบไปแล้วเนาะทีนี้มาดูคีธดาวนี่กันบ้าง นะ คีธดาวนี่นะครับเป็นนักข่าวของ Sky Sport นะครับเป็นสายนิวคาสเซิลแต่ของอีกสื่อหนึ่งของ Sky Sport เนาะเขาบอกว่ากอร์ดอนเนี่ยอาจจะหัวปั่นนิดหน่อยก็ไปทางเดียวกับทาง ลุคเอ็ดเวิร์ดนั่นแหละว่ากอร์ดอนมีอาการหัวปั่นนิดนึงเพราะว่าลิเวอร์พูลคือทีมในฝันของนักเตะแต่เชื่อว่านักเตะมีความเป็นมืออาชีพพอและจะอยากเล่นกับนิวคาสเซิลต่อไปได้นี่ท่อนนี้ครับ Professional he is นะครับก็คือเชื่อว่านักเตะมีความเป็นมืออาชีพคงไม่ได้ทำอะไรปั่นป่วนแบบนั้นหรอกคงจะสบายๆอะไรแบบนี้ ก็มีคนที่เขาเชื่อต่างกัน อ่ะทีนี้ฝั่งลิเวอร์พูลผมต้องบอกแบบนี้คือคุณต้องดูสองฝั่งครับ ฝั่งลิเวอร์พูลบอกว่าไอ้พอกอสนะครับพอกอสบอกว่าพอกอสของลิเวอร์พูลเอ็กโคนะบอกว่าไอ้การที่ ลิเวอร์พูลเราได้รับโอกาสคืออยู่ดีๆเนี่ยนิวคาสเซิลก็มาเสนอว่าเราว่าอยากได้กอร์ดอนไหมอะไรแบบนี้มันเป็นโอกาสที่อยู่เหนือนอกแผนกว้างๆของเรา เราคงมีแผนกว้างๆอยู่ชุดหนึ่ง แต่กอร์ดอนเนี่ยมันอยู่นอกเหนือแผนกว้างๆของเราเพราะเราคงไม่คิดว่านิวคาสเซิลจะมาอยากขายให้จะมาร่วมจะมาพร้อมเจรจาด้วยให้ทั้งที่ก่อนหน้านี้บอกว่าไม่ขายไม่ขายแต่เพราะว่า PSR มันบีบไงนะ แล้วก็เขาบอกว่าสิ่งนี้มันเป็นนอกเหนือจากสิ่งที่สล็อตรับรู้นะครับแต่ดีลนี้ถือว่าเป็นดีลย่อยที่ยังสามารถดำเนินการต่อไปได้ในอนาคตเช่นถ้าเกิดมันสบโอกาสกันค่าตัวลดลงมาหรือเราขายผู้เล่นอะไรออกไปก่อนเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ซึ่งเขาก็ชี้นำเลยครับว่า โอกาสเดียวที่ลิเวอร์พูลจะไปซื้อกอร์ดอนได้ คือเรามีผู้เล่นตำแหน่งปีกซ้ายเพียบไปหมดอาจจะต้องดูอนาคตของดีอาร์ตก่อน เนี่ยเหตุผลเนี้ยแหละ เราคงไม่ซื้อปีกซ้ายมากองกันแล้วยอมไปเสียเซนเตอร์คนสำคัญอย่างควันซ่าไปนึกภาพออกใช่ไหมมันไม่ make sense ทั้งที่ปีกซ้ายเรากองกันเป็นพเนินเนี่ยถูกใช่ไหมฮะ ดังนั้นอ่ะผมถึงได้บอกว่าผมยังเชื่อสายหงส์มากกว่านิวคาสเซิลที่พยายามจะบิดข้อมูลเล็กๆมาที่ให้กับเรา เนี่ยแหละที่ผมบอกนะฮะ อ่ะทีนี้มาดูข้อมูลเสริมจากเจมส์เพียสแล้วผมว่าเพื่อนๆครับจะได้ ข้อมูล ชุดนี้ที่มันจะช่วยทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมจนถึงตอนนี้ตลาดซื้อขายของทีมลิเวอร์พูลมันยังคงเงียบงัน มันยังคงแบบเอ๊ะไม่คืบหน้าเลยว่ามันเป็นเพราะอะไรนะมันเป็นเพราะอะไรอ่ะเดี๋ยวเราลองมาพูดคุยกันหน่อยนะครับ เจมส์เพียสครับเขียนคอลัมน์เลยครับว่า why is everything so quiet at Liverpool ทำไมทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ถึงได้เงียบงันแบบนี้เกี่ยวกับเรื่องตลาดซื้อขาย นะเจมส์เพียสบอกว่าถ้าเราลองเปรียบเทียบกับซัมเมอร์ที่แล้วโอ้โห แป๊บเดียวปลายพฤษภาคมเซ็นแม็คลิสเตอร์มิถุนายนเซ็นโซบอสไลน์แป๊บเดียวจ่าย95ล้านแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปิดตลาดได้4ตัว แต่มาในซัมเมอร์นี้ ยุคของกุนซือใหม่อย่างอาร์เนอร์สล็อตกลับยังไม่มีขาเข้าแม้แต่ดีลเดียวและขาออกด้วยขาออกมีแค่คาวินแรมซี่ที่ย้ายซบวีแกนแบบยืมตัวรายเดียวเท่านั้น นะครับไปซบวีแกนแบบยืมตัว1ซีซั่น จนถึงตอนนี้ นักเตะที่เราสนใจเนี่ยและเหมือนเข้าไปคุยอ่ะมันเหมือนมีแค่หลักๆที่ทำให้เห็นว่าคุยแบบจริงจังมีแค่2คน1คือเลนี่โยโรเจมส์เพียสบอกเลยเราไปคุยจริงๆแต่ดีลเนี้ยมันเหมือนมันไม่ได้อยู่ในกำมือเรามันอยู่ที่ว่ามาดริดจะเอาหรือไม่เอา ต้องรอมาดริดไม่เอาก่อนเราถึงจะเข้าไปเอาได้มันอารมณ์ประมาณนั้นอย่างที่เราก็รายงานกันมาตลอด นะ แล้วก็อีกดีลนึงคือดีลที่ไม่คาดฝันอย่างดีลแอนโทนีกอร์ดอนที่นิวมาเสนอขายให้กับเรา แต่ดีลล่มครับตกลงกันไม่ได้ วงในลิเวอร์พูลบอกครับนี่เจมส์เพียสบอกเลยวงในลิเวอร์พูลบอกว่า ดีลเนี้ยเหมือนเราอะไม่ได้จริงจังเท่าไหร่ คือเราอะชอบกอร์ดอน เราก็เลยคุยด้วย แต่พอคุยกันแล้วเราก็รู้ตัวอยู่ว่าฝั่งซ้ายเราก็แน่นเอียดอะแล้วก็เราก็ไม่อยากจ่ายราคาตามที่นิวคาสเซิลวางไว้อยู่แล้ว เพราะว่าเราก็เนี้ยข้างซ้ายเรายังแน่นเอียดอยู่ด้วยไง บวกกับฝั่งนั้นมาขอควอนซ่า เป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอเขาบอกวงในลิเวอร์พูลหัวเสียมากแล้วก็แบบถ้าอย่างนี้ไม่เอา เนี่ย ผมถึงได้บอกว่าผมก็ยังย้ำว่าเท่าที่อ่านมาผมก็ยังเชื่อนักข่าวสายหงส์มากกว่านะฮะ แต่ว่าแล้วแต่เพื่อนๆจะเชื่อแบบไหนอันนี้แล้วแต่เลย ทีนี้จุดแตกต่างจากปีก่อนนะครับ เจมส์เพียสโน้ตไว้ประมาณ 3-4 จุดหลักๆ จุดแรกเลยคือ เรื่องของความชัดเจน สล็อตที่เปิดกว้าง ปีที่แล้วอ่ะเราเสียมิดฟิลด์ไปเยอะ อาจจะมีมิดฟิลด์บางคนที่มันเกินเข้ามานะ พอดีผมหารูปในอินเทอร์เน็ตนะอ่ะ เจมส์มิลเนอร์ free agent เกอิต้า free agent แม็กอเล็กออกเลตแชมเบอร์เลน free agent คือ 3 คนมันไปอ่ะ มิดฟิลด์เราไป 3 บวกกับอันเนี้ย3คนที่พูดก่อนอันเนี้ยคือรู้ล่วงหน้านะว่าจะไป บวกกับคนที่ไม่รู้ล่วงหน้าว่าจะไปอย่างเฮนเดอร์สันกับฟาบินโญ่คือกลายเป็นว่าเราเสียมิดฟิลด์ในซัมเมอร์เดียว 5 คน มันก็ make sense อยู่แล้วที่เราจะต้องซื้อมิดฟิลด์เข้ามาเพิ่ม อย่างต่ำ2ถึง4คน ซึ่งเราซื้อมา 4 ราย นั่นก็คือการถ่ายเลือดแดนกลางแบบเลี่ยงไม่ได้ นี่คือเหตุผลแรกครับว่าทำไมเราถึงปีที่แล้วซื้อเร็ว เพราะมันล็อกเป้าไว้แล้วว่า อ๋อ เราต้องซื้อมิดฟิลด์เราไปเจรจาปุ๊บปุ๊บปุ๊บจบแม็กกริเตอร์ จบโซบอสไลเพราะเรามีเป้าหมายและมีสล็อตเปิดกว้างที่ชัดเจน แต่ซัมเมอร์นี้ครับต่างกัน เราไม่มีโรโวที่ใหญ่ขนาดนั้นสักตำแหน่ง เจมส์เพชรบอกเราลองไล่ไป ตัวรุกเราก็มีตัวรุกเพียบยังไม่มีใครย้ายออกสักคน แดนกลางก็อยู่กัน 7-8 ตัวแนวรับเราก็ยังอยู่กันเพียบ แถมเหมือนเราได้แข้งใหม่มา 2 คนจากปีที่แล้วด้วยก็คือจาเรลควันซ่ากับคอนเนอร์แบดลี่ที่เป็นดาวรุ่งที่ดันขึ้นมาแล้วเล่นได้ขึ้นชุดใหญ่ได้ 2 คนนี้มันเหมือนกับ ถูกขึ้นชุดใหญ่มาเป็นผู้เล่นชุดใหญ่แล้วอ่ะเขาบอกเจมส์เพชรบอกว่าแน่นอนเดี๋ยวลิเวอร์พูลคงต้องมีเสริมบ้างแน่ ฟังให้ดีนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลิเวอร์พูลจะต้องมีการเสริมบ้างแน่ แต่มันคงเป็นแค่การ fine tuning หรือการแบบการปรับจูนทีมเท่านั้น ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แบบซัมเมอร์ก่อน ให้เราเข้าใจตรงกันแบบนี้เหตุผลต่อมาครับ ตอนนี้คืออะไรทัวร์นาเมนต์ศึกยูโรที่ประเทศเยอรมัน แล้วก็โคปาอเมริกาที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่จะเตะถึงเนี่ยกลางเดือนนี้กลางเดือนกรกฎาเนี่ย มันทำให้นักเตะหลายๆคนครับยังชะลอเรื่องอนาคตตัวเองเอาไว้ เลือกที่จะโฟกัสกับทีมชาติตัวเองก่อน นั่นแหละมันก็ทำให้การซื้อขายหลายๆทีมปีนี้มันก็ค่อนข้าง เอาจริงนะ ช้า มีไม่กี่ดีลที่ร่วงที่รู้ล่วงมันก็มีบ้างแต่แบบมันไม่ได้โป้งป้างโป้งป้างเท่ากับซัมเมอร์ก่อน อันนี้เทียบกับทุกทีมเลยนะครับ มันก็บางเบากว่าปีที่แล้วเพราะเนี่ยแหละมันมี2ศึกใหญ่มาคั่นกลางพอดีนะครับ เหตุผลข้อต่อมาครับสล็อตต้องรอประเมินทีมประเมินดาวรุ่งที่มีในทีมก่อน ด้วยลองซ้อมนักเตะที่มีก่อนนะครับว่าจะดันใครขึ้นชุดใหญ่บ้างคนนี้โอเคคนนั้นโอเคยังไม่ดีพอเดี๋ยวปล่อยยืมก่อนหรืออาจจะปล่อยขาดถ้าได้ค่าตัวที่ดี สล็อต กุนซืออาร์เนอร์สล็อตเนี่ย เฝ้าชมเกมลิเวอร์พูลมาหลายนัดอย่างที่สล็อตพูดเองเลยว่าเขานั่งดูวิดีโอเนี่ยในช่วงนี้เขาทำการบ้านดูวิดีโอลิเวอร์พูลดูวิดีโอไปหลายเกมมากๆแล้วแล้วก็ดู session การซ้อมยุคเจอร์เก้นคล็อปไปหลายๆนัดมากๆแล้ว แต่เขาก็ยังไม่เคยซ้อมกับนักเตะลิเวอร์พูลจริงๆดังนั้นเขาเองก็อยากจะทำการรู้จักนักเตะ ตัวเป็นๆก่อนไม่ใช่แค่ดูจากเทป ด้วยความที่สตาร์หลายคนยังอยู่ในศึกทัวร์นาเมนต์ใหญ่โคปาอเมริกากับยูโรใช่ไหมฮะมันเป็นโอกาสทองครับที่อาร์เนอร์สล็อตจะได้ทำงานกับเด็กพวกนี้ในช่วง pre-season ช่วงแรกและจะได้รู้ว่าใครจะได้เดินทางไปที่พิตสเบิร์กประเทศสหรัฐอเมริกาไปทัวร์ pre-season ด้วยบ้างหรือใครโอเคคุณไม่ต้องไปเดี๋ยวคุณรอย้ายยืมตัวได้หรือคุณรอย้ายทีมแบบถาวรได้แบบเนี้ยเดี๋ยวอาร์เนอร์สล็อตต้องรอพิจารณาเด็กพวกนี้จะเป็นโอกาสทองเลยคุณได้ทำงานกับเด็กพวกนี้เต็มๆแน่ในช่วง 1-2 สัปดาห์แรกของการ pre-season นะครับทุกวันนี้สล็อตกับริชาร์ดฮิวส์นะครับเจมส์เพียรย้ำว่าคุยกันทุกวันเบื้องหลังการพูดคุยก็คุยกันถึงตำแหน่งที่อาจจะเสริมเพิ่มเติมไว้แล้ว มีข้อมูลหลังบ้าน Data แล้วก็ scout ไว้แล้วว่าใครคือตำแหน่งไหนที่ชื่นชอบมีวางไว้บนโต๊ะแล้วใครคือคนที่เหมาะสมกับทีมราคาเท่าไหร่บ้างมันมีแบบหมายหมุดคือไอ้คำว่ารู้ว่าราคาเท่าไหร่บ้างเนี่ย value เท่าไหร่บ้างเนี่ยผมเชื่อว่ามันมี value ที่เราเป็นตัวกำหนดเองกับ value ที่เราไปสอบถามเอเย่นมาก่อนแล้วก็ได้ value มาว่ามันอยู่ตรงกลางหรืออยู่ใกล้เคียงกันไหมเนี่ยผมว่าตรงเนี้ยนี่คือสิ่งที่อาร์เนอร์สล็อตคุยกับริชาร์ดฮิวแทบจะทุกวันตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะ ทีนี้เหตุผลต่อมายังมีอีกครับมันก็เป็นเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้เช่นต้องรอดูดีลขาออกที่เราควบคุมไม่ได้เช่นเคเลเฮอร์ เราปักป้ายไว้25ล้านนะถ้านักเตะอยากย้ายไปหาโอกาสลงเล่นแต่ถ้าไม่มีคนมาซื้อไม่มีคนมายื่นราคาที่ลิเวอร์พูลต้องการ ลิเวอร์พูลก็พร้อมเก็บเคเลเฮอร์ไว้ใช้งาน นะหรือจะเป็นนี่หลุยส์ดิอาซนะ เดี๋ยวแป๊บนะเคเลเฮอร์เนี่ยเราต้องใช้แบบเต็มๆเลยเพราะว่าช่วง pre-season ช่วงแรกเนี่ยอาริซงไม่อยู่อยู่แล้วอาริซงอยู่ศึกโคปาเสร็จจากโคปาก็ต้องพักก่อน เนี่ยเคเลเฮอร์ก็คงต้องแบบ ได้ลงต่อเนื่องเลยแหละช่วง pre-season หรือได้ซ้อมต่อเนื่องเลยแหละนะส่วนหลุยส์ดิอาร์เนี่ยอนาคตไม่ชัวร์แม้ว่าลิเวอร์พูลไม่อยากขายก็ตามแต่เรารู้ดีกันว่า บาร์เซโลนายังจับตาดูหลุยส์ดิอาร์อยู่นี่คือ พวกที่เรา ไม่รู้ไงหมายถึงว่าไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นไหมแต่ถ้าเกิดขึ้นก็ต้องหาตัวแทน เราคงนึกภาพกันออกเนาะแล้วก็มอร์ตันกับเซฟฟานเดนเบิร์กก็จะเป็นราคาที่เราแปะไว้คนละ20ล้านก็ต้องรอดูว่าจะมีทีมที่ยื่นตามที่เราต้องการหรือไม่ ภารกิจหลังบ้านอีกอย่างหนึ่งคือ3คนนี้เจมส์เพียรบอกนะครับเรายังต้องคุยสัญญากับ3คนนี้ด้วยก็เดี๋ยวต้องรอคุยอาจจะจบศึกยูโรก่อนแล้วก็คุยนะครับคุยกันเพิ่มเติมอ่ะคืออาจจะมีคุยเบื้องต้นไปแล้วแต่มันต้องคุยกันลึกกว่านั้น และก็เจมส์เพียรทิ้งท้ายไว้ในคอลัมน์นี้เลยครับว่า นะเป็นการทิ้งท้ายที่เป็นสารที่ส่งตรงสู่แฟนบอลลิเวอร์พูลเราได้อย่างดี Patience is required นะคือการอดทน จำเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับเราทุกคนแล้วล่ะ เดี๋ยวจะมี fresh talent will be added over the next 7 week แน่ เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการเสริมทัพเอา fresh talent พวกพรสวรรค์สดใหม่อะไรเข้ามาสู่ทีมเราแน่ในภายใน 7 สัปดาห์หลังจากนี้ 7 สัปดาห์หลังจากนี้คือปิดตลาดอีก 7 สัปดาห์ ก็ประมาณเกือบเกือบ2เดือนก็ประมาณสิ้นเดือนสิงหา เจมส์เพียร์สบอกว่ามันน่าจะมีการเสริมอย่างน้อยสักคน 2 คนมันต้องมีแน่ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่เร็วด้วยเหตุผลต่างๆ ประการที่อธิบายมาทั้งหมดเหล่านี้ ตอนนี้ปล่อยให้อาร์เนอร์สล็อตได้ทำงานกับโครงสร้างพื้นฐานอย่างเต็มที่ก่อน ส่วนเรื่องอื่นมันจะมีตามมา นึกภาพออกแบบนี้นะครับ ก็ผมหวังว่าสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะ ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ อ่ะ มาดูกันที่นูนเยสสักนิดนึง เอาแบบสั้นๆเลยสื่อในประเทศตุรกีอย่างอาจารย์สปอร์บอกว่า โชเซ่มูรินโญ่นะผู้จัดการทีมของเฟเนบาเช่รวมไปถึง เอเย่นส่วนตัวของมูรินโญ่เองอย่างจอร์จเมนเดสซึ่งเขาก็เป็นเอเย่นตัวกลางของดาร์วินนูนเยสด้วย เขาบอกว่าเหมือนมีการคุยกันว่าเฮ้ยอยากได้นูนเยสป่ะนะ ยื่นให้หน่อยสิ70 ล้านยูโรเนี่ยลองยื่นใส่ลิเวอร์พูลให้หน่อยนะทางสื่อฝั่งนี้เขาว่าแบบนั้น นะครับ จริงๆเขาบอกต้องบอกงี้นะว่านูนเยสมีเอเย่นอีกคนหนึ่งที่เป็นเอเย่นแท้ๆแต่ว่ามันจะมี จอร์จเมนเดสนี่แหละที่เป็นเอเย่นตัวกลางด้วย ทีนี้เนี่ยมูรินโญ่จะเรียกร้องจริงไม่จริงผมก็ตอบไม่ได้เพราะสื่อตุรกีผมก็ไม่ค่อยได้รู้เรื่องความน่าเชื่อถือเอาเป็นว่าฟังหูไว้หู แต่ว่าลิเวอร์พูลเอ็กโคก็บอกว่าจริงไม่จริงไม่รู้ล่ะ แต่พอกอสบอกว่า ลิเวอร์พูลไม่ขายครับ จุดยืนลิเวอร์พูลคือ have no intention of selling Darwin Nunez นะครับไม่มีความคิดที่จะขายนูนเยส ต่อให้มีข้อเสนอเข้ามา ใดๆก็ตามนะครับลิเวอร์พูลจะเก็บนูนเยสไว้ใช้งานในปีนี้นะครับ ก็จบข่าวลือเรื่องนูนเยสนะครับ อ่ะ ส่วน ริคาโด คาราฟิโอรีครับ ตอนนี้ตกรอบจากศึกยูโรมาแล้วนะครับ กับทีมชาติอิตาลีเนาะล่าสุดเนี่ยทาง director นะครับผู้อำนวยการกีฬานะครับซาโตรีเนี่ยของทางโบโลญญาบอกเลยครับว่า เขาเชื่อว่าสุดท้าย นักเตะจะไม่ได้ไปยูเวนตุส แต่ ทีมคาดว่ามีความเป็นไปได้ที่เราอาจจะขาย ตัวของคาราฟิโอรีให้กับทีม Go Abroad ก็คือนอกประเทศอิตาลีก็คืออังกฤษอะไรพวกนี้แหละนะครับ ซึ่ง เราอยากเก็บเขาไว้นะเขาบอกว่าเราอยากเก็บเขาไว้แต่เดี๋ยวต้องรอดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันดูนะครับส่วนเซฟฟานเดนเบิร์กครับ PSV สนใจจริงจังครับสื่อ Voetbal International ครับสื่อในฮอลแลนด์เจ้าดังครับสนใจจริงติดต่อสอบถามลิเวอร์พูลมาแล้วด้วยแต่พอทราบราคาว่าลิเวอร์พูลแปะป้ายไป20ล้านปอนด์เนี่ยปอนด์ด้วยนะไม่ใช่ยูโรเขาบอกว่าทาง PSV มีผงะ 20 ล้านเลยเหรอ แพงเหลือเกิน ก็ต้องรอดูว่า PSV จะขยับเพิ่มไหมลิเวอร์พูลตั้งไว้แพงมากนะคือทีมลีกอื่นๆซื้อยากผมบอกเลยไอ้ราคาแบบเนี้ยแต่พรีเมียร์ลีกเนี่ยผมว่าพรีเมียร์ลีกมีตังค์แต่พรีเมียร์ลีกมันสนใจเซฟฟานเดนเบิร์กมากกว่าวะผมก็ไม่รู้อ่ะนะฮะส่วนนี่ฮะมัตไทเดลิกครับ มัตไทเดลิกเนี่ย ล่าสุดแมนยูเขาก็คงรู้ราคาแล้วครับหลังจากสอบถามเข้าไปเขาบอกว่า บาเยิร์นตั้งราคามัตไทเดลิกเอาไว้ที่50ล้านยูโรบวกกับออปชั่นเพิ่มเติมเป็นราคาขั้นต่ำ ซึ่งแมนยูยังไม่ได้ยื่นเข้าไปแต่แมนยูได้เข้าไปคุยกับราฟาเอลพิเมนต้าเอเย่นของนักเตะแล้วนะครับ เทนฮากชอบนักเตะมากเดี๋ยวรอดูว่าแมนยูจะขยับและยอมจ่ายราคานี้ไหมแมนยูจ่ายราคาของจาราดเบนเวตไม่ไหว70ล้านปอนด์แต่เดริกถูกกว่าอยู่ที่ประมาณ50ล้านยูโรก็ บวกออปชั่นอะไรอ่ะผมว่า 40-50 ล้านปอนด์ ดีลนี้ถือว่าไม่แพงจนเกินไปเลยนะครับสำหรับแมนยูนะฮะส่วนอาชีเกครับทิ้งท้ายหน่อยนะฮะอาชีเกเนี่ยตอนแรกอ่ะ เขาไปตกลงกับทางเบนฟอร์ดแล้วนะแต่อยู่ดีๆสเปอร์แม่งมาแบบทางโค้งท้ายอ่ะสเปอร์เข้ามาคุยด้วยนักเตะเปลี่ยนใจอยากไปสเปอร์อ้าวก็ล่าสุดก็จะไปตกลงกับสเปอร์เหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าอกหักครับเบรนท์ฟอร์ดนักเตะจะไปสเปอร์ครับเดวิดออนสตีนแล้วก็แนนซี่ฟอสตันครับยืนยันเรื่องนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะฮะขอบคุณทุกคนนะฮะ ย้ำอีกทีหนึ่งเสื้อช่องโคตรแอ็คนะครับสามารถมาสั่งพรีออเดอร์ได้นะครับเปิดพรีออเดอร์อีกแค่4วันเท่านั้นจนถึงวันที่5กรกฎาคมก็คือศุกร์นี้นะเป็นรอบสุดท้ายรอบ ทิ้งทวนรอบเก็บตกสำหรับคนที่ซื้อไม่ทันนะฮะนี่690 บาทเนี่ยผมแปะลิงก์เอาไว้ให้แล้วก็สแกน QR code ตามที่เห็นในภาพนี้ได้เลยนะครับ นะหรือจะคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับ อ่ะ แล้วก็ใครอยากติดต่อลงโฆษณาลงสปอนเซอร์ช่องโคตรแอ็คหรือว่าอยากร่วมงานอะไรกันมาที่ inbox เพจโคตรแอ็คทันข่าวลิเวอร์พูลได้นะครับมาพูดคุยกันก่อนได้กดไลค์กดแชร์คลิปนี้กด Subscribe กดกระดิ่งหน่อยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆนะครับแล้วก็ใครที่อยากสมัครเป็นสมาชิกช่องโคตรแอ็คนะครับสามารถสมัครได้หรือกดส่ง donate Super Chat Super Sticker เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็ควันนี้ลาไปก่อน